สวัสดีครับ วันนี้ผมมีร้านขาย Robux สุดคุ้มมานำเสนอชื่อร้านว่าลาวาบัคระบบกลุ่ม rate สี่มีบริการกดผล Blox Fruits rate เจ็ดและยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายยังไงอย่าลืมเข้าไปใช้บริการได้ที่ลาวาบัค
คุณผู้ชมเคยโดนท้าทายอะไรสักอย่างไหมครับ ใช่ครับผม ผมกำลังพูดถึงเกมนี้ The Jeep obby challenge เขากำลังท้าทายความสามารถการขับรถของเราทุกท่าน ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครขับรถเก่งๆเนี่ย เชิญเข้ามาเล่นแบบนี้เลยครับ นี่นี่พวกเหล่าเพื่อนๆกันเขาก็ทำการขับรถออกไปแล้ว มาดูกันครับ ผู้หญิงคนนี้ขับรถออกไปแล้ว รอดไหมฟึบ <laughs> ชนเงือบเรียบร้อย โอเคครับทุกท่านกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม editty นะ วันนี้เราอยู่ใน map บททดสอบของจี๊ปนะครับผม เราเนี่ยจะต้องฝึกขับรถจี๊ปทุกท่าน ด้านซ้ายเนี่ยเป็น game pass จี๊ปนะครับ ไม่รู้ว่ารถจี๊ป game pass มันมีอะไรดีกว่ารถจี๊ปธรรมดานะ เท่าที่ผมเห็นก็มีแค่ลายนะครับ อาจจะมีความเร็วมากกว่าก็ได้ แต่ผมขอลองรถจี๊ปธรรมดาก่อนละกัน เอาสีฟ้า อ่า มามามา ค่อยๆเร่งนะ ค่อยๆเร่ง มา ลุยกัน ผมมาแล้วคุณผู้ชม ผมมาแล้ว ผมมา
กูแตก
<laughs> แตกอย่างง่ายเลย ขอพรกับพี่ฟลามิงโก้ พี่ครับ ผมขอพรหน่อย
โชคดีนะ ไอ้หน้าตืด
หน้าผมหล่อเท่ไหมครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคมาลุยกันต่อครับผม ผมเอาสีชมพูแล้วกันรอบนี้ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราขับรถรุ่นอะไร แต่มันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยต่างหากมา ลุยอึ๊บชุบโอ้ <laughs> เอากำกด X ทำอะไรก็ไม่ได้ฮะ จมธรณีไปซะ ผมว่าผมจะลองตั้งรถให้มันตรงๆดู ประมาณนี้ แล้วก็ถือตรงนี้ก็ค่อยๆฮะ แล้วก็ไปเลย เออ รอดสวย <laughs> แค่นี้มัน easy dude เพื่อนไปทางขวาเหรอ งั้นเราแยกไปทางซ้ายนะ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น <laughs> แรงรถมันไม่มีครับทุกท่าน มันต้องขับไปขึ้นแบบ ปึ๊บ โอเค ขึ้นได้แล้วครับผม ตรงนี้ต้องค่อยๆขับใช่ไหม ผมเห็นเพื่อนค่อยๆขับครับ โอเค ผมประคองไว้ ประคองไว้อยู่นะฮะ ตรงไปเลย สวยครับผม โอ้ สุดยอดนะครับคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่า
Easy dude.
มาลุยกันต่อครับผม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ สวยสวย สวยสวย ไปชิวๆฮะ อันนี้ชนได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าชนอาจจะไม่ได้กระเด็นปลิวขนาดนั้นนะผมแม่ แต่ไม่ชนจะดีกว่าครับ มามามาขับไปชิวๆ Fast and Furious ปูนไปละเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ฟามิงโก้ ผมไม่ผ่านอีกแล้วอ่ะ
ลองเติม game pass ดูสิไอ้หน้าตืด
คุณผู้ชมผมว่าเราจะต้องลองเติม game pass นะครับ เดี๋ยวลองเติมดู สองร้อย Robux เลยเหรอ เอ๊ะกดเติมไปครับผม เรียบร้อย เติมแล้วครับ รถ game pass สองร้อย Robux คุ้มไหมเนี่ย ก็ลองดูครับ เผื่อมันจะมีความเร็วที่ดีกว่า แล้วก็มีเบรกที่ดีกว่านะครับ ลุยกันเลยนะ จังหวะนี้ เปิ๊บเปิ๊บไปแล้วครับผม โอ้โห สุดยอด อาจจะไม่เกี่ยวที่รถ อาจจะเป็นที่
กู
<laughs> ขับรถสุดโนบเอาใหม่ฮะ ผมว่ารอบนี้น่าจะผ่านนะ ยังไงคุณผู้ชมลองมาเล่นดูนะครับ แล้วก็บอกผมด้วยนะว่า หัวร้อนกับตรงนี้หรือเปล่า มันผ่านยากอะ่ะ โอเค ผ่านครับ เท่าที่ผมรู้สึกได้นะคุณผู้ชม ผมรู้สึกได้ว่ารถ game pass มันค่อนข้างมีความทรงตัวที่ดีกว่าครับ ค่อยๆลง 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 แล้วก็ถึงหินอันที่สองแล้วไปเลย ผ่านแล้ว สุดยอดครับผม มี checkpoint ไหม <laughs> อยาก checkpoint มากเลยนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้หรือเปล่าจอด checkpoint ครับผม โอเค นำรถเข้าไปเหยียบตรงนี้นะ ผมว่าเป็นการ checkpoint ตรงนี้ขับยังไง ไม่รู้จริงๆฮะ อาจจะต้องตรงไปเหยียบหิน อ่าจริงด้วย เหยียบหินไป ตรงนี้ค่อยๆประคอง ขึ้นไปแบบช้าๆ เกิดมานี่ผมไม่เคยขับรถ Roblox แบบช้าขนาดนี้มาก่อนเลยทุกท่าน <laughs>
งึงงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก
ค่อยๆ ค่อยๆเลี้ยว ค่อยๆเลี้ยว ผ่านแล้วครับผม โอเค สวย ตรงนี้เป็นลาวา ถ้าโดนแล้วน่าจะตายเลยฮะ มาครับ การขับแบบ speed การขับแบบ speed ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วฮะ อันนี้เป็นทางลูกรัง คุณผู้ชมครับ เราผ่านแล้วครับผม ด่านสอง จอดฟืบ มาลุยกันต่อเลยนะครับผม ด่านที่สาม โอ้โห my god ต้องขับชิดๆหน่อย อุ๊ย ล้อรถยนต์ตรูนี่หว่า <laughs> เฮ้ย มันต้องขับชิดแค่ไหน อือหลุดไปอีกแล้ว โอ้ ไป กด X คุณผู้ชมครับ ถามจริงๆนะ นี่ยังเรียกว่ารถได้อยู่ไหม
กูว่าไม่น่าใช่
และยางหลังที่เตรียมมา ก็ไม่สามารถนำมาประกอบได้ฮะ ผมจะทำการขับตรงไปเลยนะ มาดูว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับ อาจจะตายก็ได้ มารอดเว้ย เอา เหลือสองล้อก็จะไปแบบสองล้อนี่แหละ มา อือทุลักทุเลชิบ โอเค จังหวะนี้ค่อยๆขับ ค่อยๆขับ อุ้ย
กูแตก
โอ้ คิดว่าจะผ่านอยู่แล้ว มาฮะ เราลองขึ้นรถสีน้ำเงินดู อ๋อ ถ้าอยากขึ้นรถสีน้ำเงินนี้ จะต้องเสีย สามสิบ Robux ครับ เพราะงั้นไม่เป็นไร เรากลับไปรถคันเดิมเราดีกว่า มาครับผม ผมขอแก้มืออีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเค ผ่านแล้วครับผม เฮ้ย เราจะเจอเส้นชัยหรือยัง นี่ไง ผมว่าหลังจากอันนี้น่าจะเป็นเส้นชัยแล้วครับ งอน ขับรถขึ้น อย่าตายนะขอร้อง อย่าตายเลย ถ้าตายมันต้องไปเกิดไกล ผมไม่อยากตายเลยครับ สวยสวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ ไปไป ค่อยๆไป โอ้โห จุดนี้วัดใจผมบอกเลย ถ้าขับรถแล้วเลี้ยวไม่ตรงนี่พลาดแน่ๆฮะ ยังไงก็พลาด เหมือนที่ผมกำลังจะ ผมถอยกลับไปไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยนะ โธ่แค่ข้างหน้าเราก็ผ่านแล้วครับผม
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
อู้ อุ้ย โอ้ ชิต โอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอ้ผมผ่านแล้วครับสุดยอดไปเลยเกมนี้ อ๋อชิตผมเล่นมาประมาณ สามสิบนาทีครับทุกท่านรวมกับทั้งอัดคลิปทั้งอะไรด้วยนะสามสิบนาทีครับผม เป็นเวลาที่นานมากๆนะฮะเข้าอะไรไม่ได้ด้วยโอเคครับผมจุดจบของเกมนี้ก็มีแค่บ้านหลังเดียวครับแล้วก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว
ถือว่ากูพยายามได้ดี
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผมเหนื่อยมากๆครับยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมและถ้าเกิดใครอยากท้าทาย skill การขับรถในเกม Roblox ของตัวเองนะครับผมแนะนำแบบนี้ทุกท่านโคตรหัวร้อน <laughs> bye bye ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า